สวัสดีค่ะมดจาก EDIYA Coffee นะคะ กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามากับตัวเครื่องคั่วมือสองนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์จากประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ชื่อว่า PROASTER นะคะสำหรับตัวเครื่องที่เราเอามารีวิวให้ดูวันนี้นะคะ จะเป็นไซส์ขนาด 1 กิโลนะคะ ตัวเครื่องนะคะปกติแล้วเนี่ยก็จะเป็นระบบ manual ทั่วไปเลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีการเสริม option เข้าไปถึง2 option นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง ตอนนี้เครื่อง PROASTER ตัวนี้นะคะ เราได้มีการเพิ่ม option อยู่ที่2 option อย่างที่แจ้งไปนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะที่เราเพิ่มไปก็จะเป็นตัว Drum Speed ค่ะ ซึ่งหลายๆ roaster นะคะ ตอนนี้เขาก็จะมีลูกเล่นนะคะ ในเรื่องของการปรับรอบ speed เพื่อให้เหมาะสมกับกาแฟที่เราจะคั่วนั่นเองนะคะ 2 ก็คือจะเป็นตัวการต่อ Artisan หรือว่าต่อคอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อดูในส่วนของกราฟนะคะ แล้วก็สามารถบันทึกโปรไฟล์ของลูกค้าเนี่ยทำให้การคั่วกาแฟเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นค่ะ roaster ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบแก๊สค่ะ ซึ่งตัวนี้เราได้มีการต่อแก๊สเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็เป็นแก๊สหุงต้มที่เราใช้ตามครัวเรือนตามปกติเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดใช้งานกันให้ดูค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็ต่อไฟก่อนเลยนะคะ แล้วก็ต่อแก๊สให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็กดปุ่มตัวนี้นะคะ ตัวหน้าจอนะคะเขาก็จะขึ้นแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ตอนนี้ตัว drum มันจะยังไม่หมุนนะคะ ให้ลูกค้ากดตัว run ตัวนี้ค่ะหนึ่งครั้งนะคะ ตัว speed เนี่ยก็จะทำงานนะคะ เราก็ดูจากตรงนี้ได้ด้วยเนี่ยค่ะ ตัวสายพานก็จะทำงานนะคะ รวมไปถึงตัว speed drum เนี่ยเขาก็จะหมุนตามรอบที่เราปรับเอาไว้ ซึ่งอันนี้เราก็สามารถปรับนะคะขึ้นลงนะคะ ตัวนี้สูงสุดนะคะได้อยู่ที่ 70 รอบต่อ 1 นาทีค่ะ ช่องที่2นะคะที่เราใส่มาให้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อผ่านคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ อย่างโปรแกรมที่เราโหลดมาอันนี้ก็จะชื่อว่า Artisan ค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็โหลดฟรีนะคะ จะสังเกตได้ว่าเมื่อเราเปิดไฟเปิดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากดสตาร์ทเนี่ยเขาก็จะมีแจ้งทั้งในส่วนของเวลานะคะ อุณหภูมิรวมไปถึงอากาศนะคะ ซึ่งตัวนี้สำหรับนักคั่วต่างๆนะคะ ชอบมากๆ เพราะว่ามันสามารถบันทึกโปรไฟล์ทำให้เขาง่ายต่อการคั่วด้วยค่ะ เครื่องคั่ว PROASTER ไซส์ 1 กิโลนี้นะคะ สามารถคั่วได้ทั้งกาแฟ Single Origin นะคะที่เป็น Specialty หรือว่าจะเป็นกลุ่ม Mass นะคะ พวกกลุ่ม Commercial ก็คือสามารถทำได้ค่ะสำหรับตัวเครื่องตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่าลูกค้าได้ไป2 option เนี่ยก็คุ้มมากๆเลยค่ะ ในราคาเพียง 95,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ รีบเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ